ตุ๋ย ทิพยธรนะครับ วันนี้จะมาสอนปี่แน ปี่แนน้อยครับ แต่ว่าจะเป๋นเสียงน้อยหรือว่าไก้น้อย ก็คือปิดหมด ถ้าไปเทียบกับสากลปิดหมดก็จะได้ E มาอู้เถิง แต่เฮาจะบ่อู้เถิงเชิงลึกเนาะ ไก้น้อยไก้ใหญ่ ไก้ใหญ่ก็แค่ปิดหมดก็จะก๋ายเป๋น E แฟลต ถ้าเป๋นไก้ใหญ่ก็คือเสียงต่ำลงครึ่งเสียง ตี้เขาใจ๊กั๋นนะครับ แล้วก็ของผมในวงผม ผมก็จะใจ๊เสียงน้อย ก็คือปิดหมดจะเป๋น E ง่ายๆ นะครับ เป๋น E ก็คือสายหนึ่งของกีตาร์ ประมาณนั้นแหละ ก็คือตั๋วมีนั่นแหละ ตั๋วมีของคีย์บอร์ด ประมาณนั้น อ่ะ วันนี้เอาพื้นฐานเลย เฮาต้องมาฮู้จักองค์ประกอบของแนก่อน องค์ประกอบของแนก็คือ ผวา อันแรกครับ ผวา ต่อไป เลาของมันครับ เลาเซต หลอดแน นี่หลอดแน ถ้าเป๋นภาคกลางฮ้องว่ากำผวดนะครับ กำผวดปี่แน แล้วก็บังลม แล้วก็ลิ้นของมันครับ ปี่แนจะเป๋นเครื่องเป่าประเภทเป่าตี้ใจ๊ เป่าลมไม้ตี้ใจ๊ลิ้น อู้สากลว่ะ <laughs> ข้ามไปก่อน ตี้ใจ๊ลิ้นนะครับ เครื่องเป่า วิธีก๋านเป่าก็บ่ยากครับ ผมจะแนะนำในสไตล์ผมคือ ผมจะเอามือข้างตี้ผมถนัดลงลุ่ม กับมือข้างตี้เฮาเขียนดินสอนะครับ เขียนหนังสือเขียนหยัง ใจ๊ดินสอเขียนเนาะ ส่วนข้างตี้บ่ถนัดผมจะเอาไว้ตางบน อันนี้สไตล์ผมนะ หรือว่าใผจะเอาแบบถนัดตะเก๊าก็ได้ครับ สลับยังไงก็ได้ อาจจะเอาข้างตี้ถนัดไว้ตางบน ข้างตี้บ่ถนัดลงตางลุ่มก็ได้ แล้วแต่ แต่ว่าตี้ผมชอบเอาข้างตี้ถนัดลง เพราะว่าผมจะได้เอาผมนิ้วง่ายครับ มันจะเป๋นเหียม เนี่ย มันจะมีผม มันจะโวยครับ <coughs> เฮาจะเป๋นโวยขึ้น อ่ะ วันนี้จะมาแนะนำพื้นฐานง่ายๆ เลยครับ ปี่แนมันจะมีอยู่ทั้งเจ็ดโทนครับ อ่ะ นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอาวิธีก๋ำอย่างตี้ผมว่านะ เอามือข้างตี้บ่ถนัดไว้ตางบน สไตล์ผมนะ แล้วมือข้างถนัดไว้ตางลุ่ม หรือว่าจะสลับยังไงก็ได้ วิธีก๋ำก็คือ ข้างบน 4 นิ้ว ตังลุ่ม 3 นิ้วนะ อู้ปะแล็ดเมืองไทยละ ตังบนสี่ลุ่มสามครับ บนสี่ลุ่มสาม ปิดหมดจะเป๋นซอล ไล่ขึ้นมาก็เป๋นลา ขึ้นมาก็ที โด เร มี ฟา แค่เนี้ย เอาวิธีไล่ เฮาจะไล่จากโด เร มีก็ได้ หรือว่าเฮาจะไล่จากซอล แต่ส่วนมากผมจะสอนเขาไล่จากซอล ก็คือเริ่มซอลไป อ่ะ เดี๋ยวเป่าฟังครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูฮู ตะกี้ผมก็ลืมอธิบาย ก็คือซอล ลา ที โด เร สังเกตดีๆ นะครับ เรก็ปกติอยู่ พอมีปุ๊บมันจะบ่เหมือนขลุ่ย มันจะปิดนิ้วนางไว้ก่อน แต่จะใจ๊นิ้วก๋างยกขึ้นก็จะก๋ายเป๋นมี ต่อไปฟาจะเป๋นยก ปิดสลับกับนิ้วจี้นะครับ นิ้วก๋างปิดลง นิ้วจี้ยกขึ้นก็จะเป๋น I love you อันนี้เขาเรียกว่าฟา วิธีไล่นะครับ มันจะเป๋นซอล ลา ที โด เร มี ฟา เวลาเฮาหัดใหม่ๆ เลย เฮาก็หัดเสียงต่ำก่อน เสียงสูงฟั่งเตื้อ ผมแนะนำหื้อหัดจากซอลก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าปิดหมดมันจะได้เข้าใจ๋ง่าย หรือว่าบางคนอาจจะงงไปเริ่มโดก็ได้ ก็เป๋นโด เร มี ฟา แล้วก็ปิดหมดก็ซอล ลา ที แล้วก็โด เริ่มใหม่แค่นี้ครับ บ่มีหยัง วิธีฝึกก๋านเป่าก็คือต้องเป่าเต็มเสียง เต็มลมไปก่อน เต็มลมก็คือเป่าหนึ่งลมต่อหนึ่งเสียง จะได้ฝึก เขาเรียกว่าความแข็งแรงของปอดครับ เขาเรียกว่าการคุมเสียงเนาะ มันจะเป๋นประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ เฮาก็ไล่ทีละเสียงไปเลย อันนี้เฮาเอาไปฝึกกั๋นเองนะครับ โดยฟังเสียงของผมตี้ผมไล่หื้อฟังรอบแรกนะครับ เพราะว่าเฮาจะได้ต๋ามเสียงตี้เฮาต้องก๋าน ถ้าสำหรับมือใหม่เนาะ เฮาจะซื้อแนแล้วมาเป่าเลยบ่ได้อะ มันต้องมาเช็คดูอีกทีว่า แนเนี่ยมันสมบูรณ์พร้อมตี้จะฝึกหรือยัง ถ้าแนมันบ่พร้อมบ่สมบูรณ์ตี้จะฝึกนะ เฮาฝึกอย่างใดมันก็ตึงยาก เพราะว่าเฮาจะคุมลมบ่ได้ แนมันบ่ดีก็อู้ มันมีผลนะครับ แนบ่ดีเนี่ย ผมเกยใจ๊แนบ่ดีครับ เป๋นยากขนาด บ่ากองได้แนดีๆ มานี่คือแบบแป๊บเดียว วันสองวันก็ได้แล้วครับ แต่ว่าตี้จะจ้านะก็คือก๋านระบายลม แต่วันนี้ผมยังจะบ่อู้เรื่องก๋านระบายลม ผมจะอู้ก๋านไล่เสียงก่อน อันนี้คือพื้นฐานเลย แล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มเอามากำยังกำยังครับ ถ้ามันมีประโยชน์อย่างใดก็กดถูกใจ๋ แล้วก็ติดตาม แล้วก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับวันนี้